เพราะ ramadun เป็นเดือนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานคัมภีร์ ของพระองค์ลงมาให้แก่บรรดารอซูลทั้งหลาย ทำให้ ramadun มีความประเสริฐเนื่องจากส่วนควบ ไม่ใช่ตัว ramadun เอง เอ้า กุรอานอย่างเดียวไม่ใช่เหรอไม่ใช่ เตารอดนี่ถูกประทานลงมา6 คืนแล้วผ่านพ้นจากเดือน ramadun ซะบูรประทานลงมาใน คืนที่12ผ่านพ้นมาแล้วในเดือน ramadun อินญีลประทานลงมาในคืนที่18นะผ่านพ้นมาแล้วจากเดือน ramadun ซะบูรนี่ถูกประทานลงมาหลังจากเตารอด482 ปีแต่ลงในกุรอานลงในเดือน ramadun และกุรอานประทานลงมาในเดือน ramadun คืนไลลาตุลกอดัร หลักฐาน ชะฮรุ ramadun อัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน เดือน ramadun นั่นคือเดือนซึ่งอัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาในเดือนนั้น